จะได้เอาไปล่าโปเกมอนกันไวๆไงล่ะ ฉันคิดถึงตอนที่นายยังเป็นสภาพดีๆอยู่อะ ว้าวซาโตชิดูเปลี่ยนไปเนอะแหมดูรักโปเกมอนของเขามากเหลือเกินอะเปลี่ยนจากคนเดิมที่เคยปัญญาอ่อนกลับมาหล่อเหลาเหมือนเดิมเหมาะที่จะเป็นผัวกูเหลือเกิน เจอแล้ว เอ้านั่นมันเกมในตำนานเอ้านั่นมันเกมคนทางในตำนานแต่ราคามันแพงชิบหายเลย เราคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะโปเกมอนไปกันเถอะ นี่นี่ซาโตชิ มีอะไรจะบอกนะมานี่แป๊บนึงสิ ฉันมีข้อเสนอจะมาให้นายนะ ถ้านายทำตามทุกอย่างที่ฉันบอก ฉันจะให้นายทุกอย่างเลยล่ะอ๋อจริงเหรอครับเนี่ยเอาแผนที่ไป และเดินตามเส้นทางแต่แผนที่นะ นี่มันแผนที่ไปไหนวะ พยายามเข้านะไปถึงจุดหมายในแผนที่ให้ไวด้วย แล้วเธอจะได้ทุกอย่างไหมปิกาจู ถ้าเราเดินไปถึงปลายเส้นทางในแผนที่เนี้ยเราจะได้ทุกอย่าง วันนี้กูจะเล่นเกมคอนทราให้สะใจชิบหายไปเลย เอาจริงดิ เนี่ยซาโตชิอย่าไปเลยเนาะเชื่อฉันเถอะเฮน่าปิกาจูลองสักหน่อยเถอะน่าเขาไม่เป็นไรหรอกน่าลองเชื่อผู้หญิงคนนั้นสักหน่อยเถอะนะเราอาจจะได้รางวัลดีๆได้ ก็ไม่รู้สินะปิกาจูฉันไปไหนนายก็ต้องไปด้วยละ ก็เราสัญญากันแล้วนี่หว่าว่าเราจะไม่ทิ้งกันอีกแล้ว กลัวนายเป็นบ้า เฮ้ยปิกาจูได้เวลาเดินทางแล้ว รีบตื่นได้แล้ว รีบไปกันเถอะ โอ้ยชิบหายมึงเรียกกูแต่เช้าเลยกูยังไม่ตื่นกูยังไม่ได้ขี้กูยังไม่ได้เยี่ยวกูยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยมึงเรียกกูแต่เช้าเลยสัตว์ เออขอโทษทีนะพอดีตื่นเต้นไปหน่อยอะเลยอยากมาเรียกนายแต่เช้าเลยอะ เอาละได้เวลาเดินทางกันแล้วเย้ดีใจจัง ให้ปิกาจูรู้สึกแม่แล้วว่าอยากเดินลัดมากเลยอะได้ไหมตั้งแต่กูเกิดมากูยังไม่เคยเดินออกนอกเส้นทางเลยอะอยากจะลองสักครั้งในชีวิตหนึ่งนะ เฮ้ยออกนอกเส้นทางปุ๊บก็จะศัตรูปั๊บ ก็แค่หนูตัวหนึ่งเดี๋ยวกูจัดการเอง มึงอยู่เฉยๆเลยปิกาจูเดี๋ยวมึงก็เป็นบ้าอีกหรอกชิบหาย ถอยเดี๋ยวนี้นะ ถ้ามึงไม่ถอยมึงจะเจอหนักแน่นอน มึงไม่เชื่อกู มึงลองเอาละในเมื่อมึงพูดไม่รู้เรื่อง มึงก็ต้องเจอ จัดหนัก ถอยไป ไอ้ monster ตัวเนี้ยเดี๋ยวฉันขอเองนะ นายไม่ต้องยุ่ง ฉันขอเอง ความคิดดีมากเลยปิกาจู แต่เราไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยหรอกเพราะเรามีระเบิด ระเบิด เข้าปิกาจู มันจะระเบิดแล้ว รีบหาที่หลบเร็ว ไอ้สัตว์ เวลามึงจุดทำไมมึงไม่บอกกูฮะ ตายขึ้นมาจะทำยังไง เออ ฉันขอโทษ ฉันลืมบอกนายขอโทษที ดีใจจังเลยปิกาจูในที่สุดแล้วก็ผ่าด่านสุดท้ายมาได้แล้วนะ นั่นไงบ้านหลังนั้นที่อยู่ในแผนที่ สวัสดีค่ะ บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับค่ะ เราพาคู่หูของเรามาด้วยนะ จะเป็นไรหรือเปล่าอ่ะถ้ามากันสองคนอ่ะ เออโปเกมอนตัวนี้น่ารักจังเลยเนอะขอได้มั้งสิ ว้าวว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ ดูสิมันสนุกใหญ่เลยอะไอชิบหายแย่อยู่นั่นแหละกูรำคาญ ว้าวว้าวดูท่ามันคงชอบนายมากเลยนะ มันยิ้มใหญ่เลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งรอในบ้านก่อนนะ เดี๋ยวฉันหาน้ำให้กินน่ะ นั่งเล่นเกมได้เลย โอเคครับ เข้าแล้วนะครับ ว้าว วันนี้มึงเสร็จกูแน่เลยอ่ะ โอ้โห ตูดงอนชิบหาย เดี๋ยวให้โปเกมอนของเรามาเล่นด้วยกันจะดีไหม เอาละปิกาจู นั่งเล่นกับเขาไปก่อนนะ อย่าตีกันล่ะ
Pikachu.
ดูนั่นสิ ดูโปเกมอนของเรากับของนายสิ ถูกสงสัยจะถูกคอกันคุยกันใหญ่เลยอะนั่นสินะ ผมยังไม่เคยเห็นโปเกมอนของเราอ่ะยิ้มมาก่อนเลยอะอยากรู้จังเลยอ่ะว่าพวกมันคุยอะไรกันอ่ะ <laughs> พี่ของนายอ่ะดูท่าจะเงียบมากละสินะเขาไม่ได้เจอผู้ชายมานาน ก็ประมาณนั้นแหละ ยังไม่เคยเจอผู้ชายมานานแล้ว เออ แล้วนายมีอะไรดีๆ ฉันดูบ้างเหรอ มีบ้างไหมอ่ะ มีฉันไหม ถ้ามึงอยากรู้นะ มึงก็ตามกูไปหลังบ้านสิ เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ
Oye, sí.
ตามมา เร็วเข้า ว้าว บ้านเธอมีเกมดีๆเล่นเยอะแยะเลยอ่ะทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก จะได้มาเล่นทุกวันเลย ก็ไม่รู้สินะ บอกไม่ได้หรอก นี่เธอช่วยฉันเล่นหน่อยสิ ฉันกำลังจะตายแล้วนะ ฉันกำลังจะตายแล้ว ช่วยฉันหน่อย โอ้ไม่นะ ทำไมเธอมองฉันแบบนั้นอ่ะฉันไม่ชอบเธอมองแบบนั้นนะ มาช่วยฉันเล่นเกมก่อน ฉันกำลังจะตายแล้วเนี่ยฮะมันยากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เกมน่ะมันอยู่แล้ว แต่เธออะถ้าจะเล่นให้มันน่ะ จะเล่นยังไงดีล่ะ โอ้ยเชี่ยทำไมมึงหลอกกู มึงหลอกกูกับปิกาจูให้มาบ้านมึงเนี่ยนะ ชิบหาย มึงหลอกให้กูมาเล่นเกมเนี่ยนะ มึงจะหลอกกูใช่ไหมมึงเงียบมากเลยสินะ ชิบหายไอ้เชี่ยกูไปอยู่บ้านมึงก็ได้ ถ้ามึงกูรู้ว่าเวรแบบเนี้ยกูไม่มาบ้านมึงหรอก อีชิบหาย มึงจะปิดไฟทำไมเนี่ย แล้วกูจะหาประตูเจอไหมเนี่ย เชี่ยมันไปไหนแล้ววะ เออวันนี้แต่งตัวมายั่วเต็มที่เลยเว้ย พร้อมหรือยังล่ะพนม นะ วันนี้กูจะเสียตัวให้อีนี่ไม่ได้เลย เฮ้ย กูไม่ซิงเลยนะเว้ย มึงอย่ามายุ่งกูเลยนะ กูขอละ กูได้ล็อกแล้ว เธอออกไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ นะ วันนี้กูจะเสียตัวจริงไหม บิ๊กบิ๊กปิกาจู นายจะเอาไปไหน เลือกนานแล้วนะนายอะ เอาอันนี้ละกันแหมมันน่ารักดีอะเห็นเป็นรูป Hello Kitty ใหม่ล่าสุดเลย นายตาถึงมากเลยพวก นั่นคือหมวกรุ่นใหม่ล่าสุด ขอบใจนายมากเลยนะ ที่มีหมวกสวยๆให้ใส่ ว่างๆ ถ้านายเดินผ่านมาที่นี่ ก็แวะเข้ามาด้วยนะ คุณหมอครับ ช่วยผมด้วยครับ เธอทำไม่อยู่เลยครับ โอ้โห ไม่รู้จะเงียบจากไหน เออคุณครับช่วยเล่าอาการเรื่องเมื่อคืนนั้นมาให้ผมฟังหน่อย มันน่ากลัวมาก ไม่รู้ว่ามันอะไรจะใหญ่ปานนั้น และเธอก็ทำไม่หยุดเลยครับคุณหมอ ไม่รู้เลยว่าเธออดอยากมาจากไหน และที่สำคัญนะครับคุณหมอ เธอมีดุล